สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อ และสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะคะ ซึ่งใครหลายๆคนก็อาจจะได้หยุดงาน พักผ่อนอยู่บ้าน บางคนไม่ได้หยุด ได้ไปทำงาน ก็เป็น2แรง 3แรงไปนะคะ แต่ละโรงงานไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel ก็จะมาทำคลิปพาเพื่อนๆและ FC ทุกท่านทำบุญวันละ1 บาท ไม่ต้องมาก เพียงแค่เราตั้งใจนะคะ ทุกๆวันของการทำบุญนี้คิตตี้จัง Channel เชื่อว่าหลายๆคนไม่ได้มีเวลาใส่บาตรทำบุญ บางคนต้องเข้ากะ ต้องไปแต่ดึกแต่ดื่น ตื่นแต่ดึกแต่ดื่น ไม่มีเวลา บางคนอยู่บ้านก็อาจจะมีเวลาใส่บาตรทำบุญ เพราะพระท่านบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน บางคนก็เพิ่งเลิกงานออกกะมาก็ง่วงหลับง่วงนอน แต่สละเวลาสักนิดแล้วชีวิตท่านจะเปลี่ยน เพียง 1 บาทนะคะ ในทุกๆวัน ให้เราซื้อบาตรพลาสติก หรือจะเป็นออมสินกระปุกแก้วได้หมดนะคะ จะนำตั้งไว้บนหัวนอน หรือหิ้งพระ หิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ หรือใครไม่มีอย่างที่คิตตี้จัง Channel ได้กล่าวมา ก็วางบาตรหรือแก้วขันอะไรก็ช่างนะคะ เพื่อเตรียมไว้ใส่เหรียญไว้ที่โต๊ะทำงานของท่านก็ได้ค่ะ ง่ายๆ ทุกๆวัน ทุกๆเช้ามีโอกาส น้ำ1แก้วนะคะ เตรียมมาเพื่อกรวดเพื่ออุทิศบุญส่งผลบุญ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร กรรมเกิดจากการกระทำตั้งแต่อดีตและปัจจุบัน อดีตทำอะไรผ่านมาบ้าง ไม่มีใครรู้ ปัจจุบัน กรรมของท่าน อาจจะเป็นการดื้อรั้นบอกไม่ฟังด่าทอพ่อแม่ หรือยักยอก โกงแอบลักแอบขโมยเงินพ่อแม่มานิดๆหน่อยๆนั่นถือเป็นกรรมที่ติดตัวท่านมา คิดตี้จัง Channel จะพาท่านมาสะสมบุญกันนะคะไม่ต้องมากนะคะ บาทหนึ่ง ขอให้เราตั้งใจนะคะ ยกมือพนมขึ้นเหนือหัว ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุล ได้ตั้งจิตตั้งใจตั้งจำนง มีความศรัทธาด้วยเงิน1 บาทนี้ที่ข้าพเจ้าหามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ข้าพเจ้าจะสะสมบุญไป เราก็หยอดใส่ เพียงเท่านี้ ที่ท่านตั้งใจ ก็จะได้บุญอย่างมหาศาลท่านไม่ต้องทำมากมาย ไม่ต้องหยอดวันละ100 บาท100 บาทจนท่านทุกข์ไม่มีเงิน ซื้อของกินวันละ1 บาทเท่านั้นเองค่ะขอให้ท่านตั้งใจท่านกล่าวไปเดี๋ยวจะมีสิ่งที่ดีๆไหลเข้ามาเอง อย่างไม่น่าเชื่อให้ลองทำดู ทำเรื่อยๆบางคนทำมาตั้งนานแล้วยังไม่เกิดผล กรรม แต่ละคนไม่เหมือนกัน บุญอันนั้นก็ไม่ได้เกิดทันทีทันควรเช่นกัน แต่ทุกอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วต้องใช้เวลานะคะ ใครยังไม่ได้ลองเริ่มทำให้ลองเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้วันนี้ไม่พร้อมพรุ่งนี้ได้ค่ะ ถ้าใคร อยากได้บาทเล็กๆแบบนี้ลองกดเข้าไปดูใน Lazada หรือว่า Shopee มีขายนะคะไม่กี่บาท ลูกหนึ่ง30 บาท35 บาทแล้วแต่ราคาไม่เท่ากันค่ะ ถ้าจะทำให้แบบดูน่ารักหน่อยหรือท่านไม่ต้องเสียอาจเสียเงินหาแก้วหากระปุก ได้หมดค่ะ ส่วนเงินในบาทนี้ เต็มเมื่อไหร่ ท่านก็เอาไปทำบุญก็ได้นะคะหรือถ้าท่านมีโอกาส ใส่ไปครบเดือน ท่านก็เอาใส่ซองไปทำบุญที่วัด ไปใส่ตู้บริจาคชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟ ต่างๆได้หมดนะคะ หรือ บางคน ใส่มาวันละบาทละบาทละบาท สมมุติว่าพรุ่งนี้เงินเดือนออกพิเศษหน่อย สามารถ ใส่เท่าอายุของท่านแล้วบวก 1 ไปนะคะ สมมุติท่านอายุ 40 บวก 1 เป็น 41 บาท หรือท่านจะใส่มากกว่านั้นได้ค่ะ ไม่เป็นไร เอาที่ท่านไหว และเอาที่ท่านสบายใจนะคะ พอใส่เงินจบใส่ในบาตรเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ท่านนำน้ำแก้วนี้ไปกรวด เพื่ออุทิศบุญ กล่าวเจาะจงเลยนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของท่านนะคะ บอกให้เจ้ากรรมนายเวรมามีส่วนร่วมในการอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยเถิด เราได้ทำหา เรียกเขาสักนิด เรียกเขามาร่วมอนุโมทนาบุญ กรรมหนักก็จะเบา ทุเลาลง แล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะคะ ลองทำดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ